OLYMPIC Day เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันโอลิมปิกสากลหรือวาระสถาปนาของคณะกรรมการโอลิมปิกระหว่างประเทศในทุกวันที่ 23 มิถุนายนของทุกปี ซึ่งจัดโดยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้ผู้คนทุกเพศทุกวัยได้หันมารักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกายนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าในปีนี้จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับเกียรติจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้ดำเนินการจัดกิจกรรม OLYMPIC Day Suphanburi 2025 ในระหว่างวันที่ 13-14 มิถุนายน 2568 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีถือเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้ทั่วโลกได้รู้จักจังหวัดสุพรรณบุรีมากขึ้น
น่าจะเป็นครั้งแรกที่เรามีธงโอลิมปิกติดอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะครับและการที่ถ่ายรูปตราห้าห่วงของโอลิมปิกเนี่ยคือสำหรับผมหรือแม้แต่ดร.สุวรรณาที่เราไปมาหลายอีเวนต์เนี่ยนะครับทั้งไทยทั้งเทศเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ถือเป็นศักดิ์เป็นศรีของจังหวัดเรามากการที่จะมีชื่อของจังหวัดเราพ่วงด้วยตราห้าห่วงของโอลิมปิกเนี่ยทำให้ทั่วโลกได้รู้จักจังหวัดสุพรรณของเรา
ด้านดร.สุวรรณาศิลปอาชารองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวเพิ่มเติมว่ากิจกรรม OLYMPIC Day Suphanburi 2025 วันที่ 13 มิถุนายน 2568 จะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาซึ่งเปิดให้ผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งจากทั่วประเทศทั้ง 7,000 คนเข้ารับเสื้อและเบอร์วิ่งพร้อมร่วมกิจกรรมกีฬาสร้างแรงบันดาลใจอุดหนุนร้านค้า OLYMPIC Day Fair 2025 ชมการแสดงทางวัฒนธรรมการแสดงจากศิลปินน็อตทอยและกันนภัทรส่วนวันที่ 14 มิถุนายนเวลา 4 นาฬิกาพิธีเปิดกิจกรรมเวลา 5 นาฬิกาเริ่มปล่อยตัวกิจกรรมวิ่ง OLYMPIC Day มินิมาราธอน 12.5 กิโลเมตรจากนั้นเวลา 5 นาฬิกา 20 นาทีจะปล่อยตัวกิจกรรมวิ่ง OLYMPIC Day Fun Run 5.8 กิโลเมตรโดยผลการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะถูกนำเสนอเพื่อให้ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันยูธโอลิมปิกด้วย
ที่สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ การจัดงานครั้งนี้จะถูกนำเสนอไปในลักษณะของการสร้างการมีความพร้อมในการเตรียมตัวที่จะทำการ bid การนำ Youth Olympic Games เข้าประเทศไทยนะคะ โดยคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะคะ จะต้องใช้ผลงานที่จากฝีมือ พวกเราจังหวัดสุพรรณบุรีทุกคนเพื่อนำเสนอแผนนี้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมมากขนาด วัน Olympic Day เรายังจัดได้ขนาดนี้นะคะ
ด้านนายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ยืนยันความพร้อมการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ และขอเชิญชวนชาวสุพรรณบุรีร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี ในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยมิตรไมตรี ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้นำการมีส่วนร่วมมาเป็นแนวคิดสำคัญ โดยใช้พลังของกีฬาเชื่อมโยงผู้คน พร้อมสื่อถึงจิตวิญญาณโอลิมปิก ผสมผสานกับจุดเด่นของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีจุดเช็คอินประวัติศาสตร์โอลิมปิก วิ่งผ่านแลนด์มาร์คสำคัญในจังหวัดสุพรรณบุรี เชื่อมโยงกับการที่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโก นำเสนอการเดินทางของการกีฬาบนเส้นทางแห่งความสุข It's not the goal but the journey เป้าหมายของการวิ่งที่ไม่ได้อยู่ที่เส้นชัย แต่อยู่ที่การมีส่วนร่วม รุ่งทิพย์อมรธาตรี ผู้สื่อข่าวสวทสุพรรณบุรีรายงานค่ะ